อายุ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า กลับมาดูอะถ้าหากว่าหลงทางเรื่องการตั้งเป้าหมายมาดูคลิปนี้นะ อันเนี้ยคือ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่ไปค่ะในช่อง web's way นะคะวันนี้นะคะเอ่อเป็นคลิปที่อยากจะทำถึง ตัวเองในรอบที่สี่เพราะว่าตอนนี้ตัวเองในรอบที่สามได้มายืนตรงนี้แล้ว <laughs> ก็คืออยากจะทำทิ้งไว้นั่นแหละว่าในช่วงชีวิตที่ผ่านมาหนึ่งรอบเนี่ย ได้เรียนรู้อะไรมาบ้างที่เป็นคีย์หลักๆที่อยากจะส่งต่อหรือว่าที่อยากจะพูดไว้เป็นกำลังใจเผื่อการเดินทางไปยังรอบที่สี่หนักหนาสาหัสมากก็อยากให้กลับมาดูคลิปนี้นะจ๊ะอ่ะก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณรอบที่สองก่อนที่นายเลือกที่จะยืนหยัดในสิ่งที่นายต้องการจริงๆเพราะว่าเราได้เรียนรู้แล้วว่าในชีวิตนี้ถ้าหากว่าเราไม่ยืนหยัดในสิ่งที่เราต้องการจริงๆชีวิตมันดำเนินต่อไปเว้ยเราอาจจะถูกคนอื่นลากไปทำในสิ่งที่เขาต้องการหรือว่าเราจะต้องทำในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบเพื่อคนที่ไม่ใช่แล้วก็ทรมานตัวเองในที่สุดก็ต้องบอกว่าในช่วงเวลาที่น้องเว็บอายุครบสองรอบเนี่ยทำได้ดีมากที่ยืนหยัดต่อสิ่งที่ตัวเองต้องการแม้ว่ามันจะต้องฝ่าฟันทั้งคำติฉินนินทาการดุด่าว่ากล่าวไม่สนับสนุนการขัดขวางทั้งด้านกำลังทรัพย์กำลังใจแล้วก็กำลังสนับสนุนนายเลือกที่จะทำในสิ่งที่นายต้องการจริงๆแล้วก็ไอการตัดสินใจนั้นการยืนหยัดนั้นส่งผลให้เราในรอบที่สามมีความสุขมากๆต้องขอบคุณจริงๆว่านายเลือกทางได้โคตรเจ๋งแล้วว่ะ <laughs> มันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่สำหรับคนอื่นนะแต่สำหรับเราในรอบที่สามแล้วว่านายเก่งมาก ในรอบที่สามถ้าหากว่าเราไปยืนใน จุดที่นายอยู่เราอาจจะไม่สามารถยืนหยัดจนมาถึงตรงนี้ได้ด้วยซ้ำต้องขอบคุณที่นายฝ่าฟันแล้วก็ยืนยันมาจริงๆนายผ่านมาได้แล้วนะเว้ยชีวิตที่นายคิดไว้อะ มันมีความสุขแบบที่นายคิดจริงๆว่ะ <laughs> อ่ะต่อไปสิ่งที่รอบที่สามได้เรียนรู้จากการมองย้อนกลับไปที่ตัวน้องเว็บรอบที่สองนะคะก็คือการสร้างเป้าหมายคือนายอ่ะมาทรงดีแล้วล่ะว่าหนึ่งเลยต้องตั้งเป้าหมายแต่เรามองว่าน้องเว็บในรอบที่สองเนี่ยไม่เข้าใจคำว่าเป้าหมายที่มันชัดเจนมากนักคือเรามีภาพเป้าใหญ่เราเขียน vision board ด้วยนะนู่นแต่นายไม่ได้เข้าใจในตัวเป้าหมายไว้ว่า แล้วมันต้องทำยังไงแล้วมันจะต้องแตกออกมาเป็นภารกิจย่อยหรือว่าแตกออกมาเป็น จุด checkpoint ย่อยๆยังไงแม้ว่าเราจะอ่านหนังสือนะแต่ด้วยความที่เอออย่างที่บอกนายอาจจะต้องสู้รบทางด้านจิตใจด้านกำลังกายด้านกำลังเงินอะไรสักอย่างของนายนั่นแหละมันทำให้นายอาจจะไม่ได้ศึกษามันลึกพอจนตอนนี้เว็บรอบที่สามก็อยากจะบอกน้องเว็บรอบที่สองว่าถ้าหากว่าเราตั้งเป้าแล้ว แล้วเราไม่สามารถมองเห็นจุด checkpoint ระยะสั้นได้หรือว่าจุด checkpoint ระยะสั้นนายก็ยังรู้สึกว่าไกลอีกนายต้องย่อลงมาอีกแต่หากว่านายย่อไม่ได้แล้วแปลว่านายยังไม่ได้เข้าใจเว้ยว่าเป้าหมายจริงๆที่นายจะไปคืออะไร มันยังสับสนมันยังอาจจะไม่ได้ชัดมากพอหรือว่ามันอาจจะยังไม่ได้ตรงประเด็นมากพอ ให้ไปศึกษาเกี่ยวกับเป้าหมายใหม่ว่าตกลงแล้วนายต้องการอะไรของเป้าหมายนั้นจริงๆเออจริงๆอ่ะการอยากไปดวงจันทร์ของนายอาจจะไม่ได้อยากจะไปถึง actually ดวงจันทร์มันอาจจะแค่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยในดวงจันทร์มันมีสิ่งชีวิตอะไรบ้างหรือว่าเฮ้ยในดวงจันทร์อ่ะมันมีสภาพภูมิอากาศเป็นยังไงบ้างหรือว่าในดวงจันทร์มันมีสภาพแวดล้อมเป็นยังไงบ้างนายอาจจะอยากรู้แค่นั้นซึ่งจริงๆเราไม่ต้องไปจริงๆก็ได้แต่นายก็คือพยายามทำทุกอย่างที่พาตัวเองไปยังดวงจันทร์เออเข้าใจปะคือแกแปลว่านายไม่ได้เข้าใจว่าไอ้เป้าหมายที่ตั้งไว้อะมันเพื่ออะไรกันแน่ฉะนั้นถ้าหากว่าเราอ่ะไม่สามารถแตกด่านหรือว่าแตก milestone หรือว่าแตกจุด checkpoint สั้นๆที่เราจะก้าวถัดไปได้แปลว่านายยังไม่ได้เข้าใจเป้าหมายนายชัดพอนะเออให้กลับไปศึกษาใหม่แล้วก็จะตั้งใหม่ตอนนี้เว็บในรอบที่สามเข้าใจในส่วนนี้แล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อโอเคในรอบที่สองของน้องเว็บเนี่ยที่ทำได้ช้ามากกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่า เออตัวเราไม่ได้เข้าใจจริงๆว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้มันเพื่ออะไรเพราะอะไรพอเว็บรอบที่สามเนี่ยเข้าใจแล้วว่าจะต้องตั้งเป้าหมายยังไงใช่ไหมขั้นตอนต่อไปก็แค่ออกเดินทางเลยเว้ยให้เราเหมือนพอเราแตกเป้าหมายออกมาใช่ป่ะเราจะมี point หลักๆอยู่ เจ็ดแปด ชิ้นน่ะที่ต้องรวมกันเพื่อจะเป็นเหมือนเก็บสะสมลูกแก้วมังกรในดราก้อนบอลรวมกันได้เจ็ดลูกมาทำพิธีบางอย่างแล้วก็ อธิษฐานต่อเทพมังกรอันนี้เหมือนกันเลยเว้ยพอเรามีจุดมุ่งหมายที่เราตั้งใจแล้วใช่ป่ะนายแตกออกมาเป็นย่อยๆๆถ้านายรวบรวมอันนั้นทั้งหมดมาได้อะก้าวถัดไปก็คือเป้าหมายแล้วเว้ยอันนี้จริงจากการทำหลายๆอย่างที่ผ่านมาเลยนะน้องเว็บหรือว่าน้องเว็บในอายุสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้ากลับมาดูอะถ้าหากว่าหลงทางเรื่องการตั้งเป้าหมายมาดูคลิปนี้นะอันเนี้ยคือสิ่งที่เราตกตะกอนมาจากตัวเราเองรวบรวมสิ่งจำเป็นต่อเป้าหมายแล้วเดี๋ยวเป้าหมายมันคือก้าวถัดไปแล้วเว้ยพอเราออกเดินทางใช่ไหมเพื่อรวบรวมลูกแก้ววิเศษของเราแล้วกันเพื่อที่จะอธิษฐานให้ความฝันเราเป็นจริงใช่ไหมการรวบรวมลูกแก้ววิเศษของเรามันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราต้องสำรวจความเป็นไปได้อันใกล้ด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าเราอยากจะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งการสำรวจความเป็นไปได้อันใกล้เนี่ยก็คือแล้วเราอยากจะเขียนหนังสือประเภทไหน หนังสือประเภทไหนมันไม่ใช่เริ่มจากที่นิยายพัฒนาตัวเองหรืออะไรด้วยมันขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะเขียนหนังสือที่เราอยากอ่านหนังสือที่เราคิดว่ามันขายได้หนังสือที่ช่วยแก้ปัญหาของคนอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเลือกก่อนความเป็นไปได้แรกว่าเลือกก่อนว่าความเป็นไปได้อันใกล้ของเราคืออะไรอ่ะพี่อยากจะเขียนแน่นอนสิ่งที่เราอยากอ่าน <laughs> อ่ะสิ่งที่เราอยากแล้วเราอยากอ่านเรื่องอะไรมันก็จะค่อยๆแตกออกไปแตกออกไปแตกออกไปเขาเรียกว่าการสำรวจความเป็นไปได้อันใกล้เออมันเป็นไปได้อันใกล้เราก็จะเห็นทีละก้าวเลยว่าอ๋อเราเลือกอันนี้เราเลือกอันนี้เราเลือกอันนี้ ถ้าทำตามนี้อีกหน่อยเราก็จะเจอไอ้ลูกแก้วลูกนั้น นะจ๊ะแล้วเรามองว่าการสำรวจไอ้ความเป็นไปได้อันใกล้เนี่ยมันคล้ายๆกับการขยาย comfort zone นะเราก็จะเห็นพื้นที่มากขึ้นเราก็จะเห็นพื้นที่ไกลขึ้นเราก็จะรู้สึกทำอะไรได้มากขึ้นความเป็นไปได้อันใกล้เนี่ยเราเลือกแล้วมันก็กลายเป็นไปได้แล้วไงมันไม่ใช่ว่าเป็นไปได้อันใกล้ยังไม่ถูกเปิดอันนี้เป็นไปได้แล้วเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้มันก็จะพาเราไปจนถึงปลายทางในที่สุดนะจ๊ะแล้วก็ถ้าหากว่าเจ้าเว็บในรอบที่สามหรือว่าในช่วงก่อนที่จะถึงรอบที่สี่นายบรรลุเป้าหมายแล้วแล้วนายรู้สึกว่าอ้าวบรรลุเป้าหมายแล้วไม่รู้ทำอะไรต่อเราอยากจะบอกนายว่าการอยู่เฉยๆนานเกินไปไม่ใช่เรื่องดีสำหรับนายนะนายจะแบบเบื่อแล้วก็บางทีก็เออไหลไปเรื่อยเรามองว่าถ้าหากว่านายยังไม่มีเป้าหมายหรือว่า นายไม่รู้ว่านายทำอะไร ก็ให้ทำในสิ่งที่นายสนใจ ไม่ต้องคิดหรอกว่ามันจะเป็นเป้าหมายหรือเปล่า แต่ถ้านายสนใจให้ลงมือทำเลย เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าทุกการเรียนรู้ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ ในที่สุดมันจะให้อะไรบางอย่างกับเราเสมอ ตราบใดที่นายมีคำถามหลักๆอยู่ในใจว่า เอ๊ะ ฉันทำมันทำไมนะ ฉันอยากรู้มันไปทำไมนะ อะไรคือสิ่งที่อยากรู้นะ ถ้าหากว่านายมีคำถามเหล่านี้อยู่ในใจ ไม่ว่านายจะทำอะไรก็ตาม มันจะได้เรียนรู้บางอย่างเว้ย แล้วเราก็ยังแนะนำนะ ต่อให้นายไปถึงจุดสำเร็จที่นายตั้งเป้าไว้แล้วอะก็ลงไปขึ้นลูกใหม่ได้ละ เพราะว่าบางทีอยู่นานๆในที่เดิมๆ มันก็น่าเบื่อเนาะ อันนี้เป็นนิสัยของนายเลยอะให้รู้ไว้ว่าความสำเร็จบางอย่าง มันก็แค่สำเร็จแล้วเราก็แค่ต้องผ่านไป อย่าไปยึดติด ถ้ายึดติดนายจะทรมาน เศร้าเสียใจ แล้วก็รู้สึกไม่กล้าที่จะทำอะไร นายใช้เวลาเยอะมากในช่วงรอบที่สองก่อนที่จะยอมปล่อยวางความสำเร็จนั้น เพื่อที่จะก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ของนาย อย่าลืม การสำเร็จเป็นเรื่องที่ดี แต่การยึดติดความสำเร็จเป็นเรื่องที่ไม่ดี โอเค แล้วก็สุดท้ายเรามองว่าการเรียนรู้อย่างที่บอกมันไม่ได้มีขึ้นแค่เฉพาะในตำรา ในคอร์สเรียน ในหนังสือ ในห้องเรียน การเรียนรู้ถ้าหากว่านายมีคำถามบางอย่างอยู่ในใจตลอดเวลา เหมือนในช่วงรอบที่สองนายมีคำถามว่านายเกิดมาทำไมใช่ไหม พอมันมีคำถามนี้อยู่ในหัวตลอดเวลาเนี่ย ไม่ว่านายจะเสพอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะดูหนัง ไม่ว่าจะดูการ์ตูน ไม่ว่าจะอ่านนิยาย หรือว่าไปฟังบทสนทนาคนรอบข้าง หรือว่าแค่มองทอดออกไปในวิวทิวทัศน์ที่นายอยู่รอบๆอ่ะ สมองเรามันจะพยายามหาจุดบางอย่างเพื่อสร้างคำตอบให้กับเรา ดังนั้นก็เลยอยากให้มีคำถามบางอย่างไว้ในใจ แล้วก็ปล่อยใจ แล้วก็คิดซะว่าทุกอย่างทุกวันที่เราตื่นลืมตาขึ้นมา มันคือการเรียนรู้บางอย่าง แล้วมันก็จะได้คำตอบในที่สุด นายใช้เวลา สิบสอง ปีในการคิดเรื่องพวกนี้ <laughs> จนฉันมาทำตรงเนี้ย แล้วก็หวังว่ารอบที่สี่ก็จะมีความสุข อันนี้ก็เป็นจะเรียกว่าไงเนี่ย ตะกอนสั้นๆ สิบสอง ปีที่ผ่านมาแล้วกันนะจ๊ะ จากน้องเว็บ ยี่สิบสี่ จนตรงนี้น้องเว็บ สามสิบหก ฉันไม่บอกอายุอะไรในคลิปในช่องฉันเนี่ย แต่ก็ต้องไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้แคร์บาร์ตัวเลขก็แค่เป็นตัวเลข สิบแปด คือ สิบแปด ตลอดไป สิบแปด รอบที่ห้า สิบแปด รอบที่หก อะไรอย่างงี้ก็ได้ อ่ะ อันนี้ก็ฝากไว้สั้นๆ สั้นป่ะเนี่ย สำหรับตัวเองในรอบที่สาม แล้วก็ตัวเองในรอบที่สามบวกหนึ่ง สามบวกสอง เผื่อวันไหนท้อแท้ก็กลับมาดูนะว่าตัวเองในรอบที่สองหนักกว่าตัวเองในรอบที่สามเยอะ รอบที่สามตกตะกอนได้เยอะมากแหละ แล้วหวังว่ามันจะเป็นตัวช่วยให้พวกนายเติบโตอย่างมีความสุขไปจนถึงรอบที่สี่นะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย